สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้เราจะมาเล่นเงากันนะคะ โอเค มาเล่นเงากันนะคะ ไปกันเลย ชุบ มาดูหนูดี
นานมาแล้ว มีหมู่บ้านอยู่สองหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งอยู่ทางนู้นนะ อีกหมู่บ้านหนึ่งก็อยู่ทางนี้ ฉันชื่อ Two Finger ถ้าเรากลับหัวกันเนี่ย ก็จะสามารถเป็นเท้าเดินไปได้ และมีอยู่เรื่องอยู่ว่า ฉันต้องเดินไปหมู่บ้านตรงนู้น ซึ่งมันต้องผ่านป่าชื้นแล้วก็มีบึงเยอะมากเลย คนที่หมู่บ้านทางนี้ก็บอกว่า ตรงบึงตรงนั้นน่ะ มันมีจระเข้เยอะมากเลย แต่ฉันก็ต้องผ่านไปแหละ เพราะว่าฉันต้องไปหมู่บ้านตรงนู้น ฉันจะไปซื้อน้ำปลามาให้แม่ โอเค
ฉันคือจระเข้ ฉันสามารถกินคนทั้งตัวได้ กินนิ้วทั้งตัวได้ กินปลาฉลามตัวใหญ่ได้ทั้งตัวเหมือนกัน
จระเข้กินปลาฉลาม
แต่ทำไมแกถึงรู้ได้ไงว่าฉันกินปลาฉลามทั้งตัวใหญ่ได้ ฉันมีเพื่อนมาอีกคนเป็น10ตัว
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีเพื่อนใหม่อีกคนหนึ่งเป็น10ตัว <laughs> ฉันมีเพื่อนมาอีกคนนึง
เป็นสองตัว
ฉันมี
มี2ตัวเขาเป็นเพื่อนกัน
จะไม่ ฉันมีในข้างในมีจระเข้ดุ เขาเป็นจระเข้พิษ
จระเข้เลยนะ จระเข้พิษ คือเป็นจระเข้อยู่แล้ว แล้วก็มีพิษด้วย
ใช่
โอ้ย
โอ้โห ดุมาก
ฉันเรียกจระเข้พิษมาดีกว่า เขี้ยวของเขาจะมีพิษกะโหลก
อ่ะ ทำไงต่อ
เพราะว่าในท้องจระเข้พิษจะมีกระดูกอยู่
อ่ะ ต้องไปแอบใช่ไหมตอนนี้
แอบก่อนแอบก่อน
เดี๋ยวก่อน
ในขณะที่ Two Finger นั้นได้เดินทางมาไกล และอยู่ใจกลางของป่าชื้น เอ๊ะ ฉันว่าฉันหลงทางนะ ตรงนั้นคืออะไรเงาขยุ่มขยุ่มอ่ะ วิ่งหนี ในขณะนี้วิ่งหนี วิ่งหนี Two Finger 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 วิ่งหนี วิ่งไปไกลแล้ว วิ่งมาไกลแล้ว วิ่งมาไกลแล้ว
โอ้
แล้วเขาก็ได้รู้ว่า
ย
ฉันกินแก
เด็กเขาก็ได้รู้ว่า มีจระเข้อยู่อีกตัวหนึ่ง มีจระเข้2ตัว มีจระเข้2ตัว Two Finger โดนกิน Two Finger โดนกิน เออฉันตื่นขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ฉันฝันเหรอเนี่ย มันเหมือนความจริงมากเลย ในฝันเนี่ยมันน่ากลัวมันเลยสงสัยวันนี้ฉันกินของหวานเยอะเกินไป ฉันเลยรู้สึก มวนมวนท้องฉันก็เลยฝันร้ายถูกจระเข้กิน อย่าลืมนะครับเด็กๆ ก่อนนอนกินของหวานและก็ต้องแปรงฟันด้วย วันนี้ Two Finger ไปก่อน บ๊ายบาย
นิทานที่เราเล่าไหมคะ แต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ